สอยมะยมเหรอคะ ดี ป๊าด คือมาหลายแท้เนาะ
เนี่ยปูเสืออุ้ยอย่าอย่าล่วงเยอะเสียดาย
ไป ไป ไหนได้อะไรบ้าง
ได้กะลิงปิงกับมะยม
โอ้โห
แต่มะยมกับกะลิงปิงหั่น
ตำกี่โมง
สี่โมงเย็นจ้
มันต้องได้กินนะ
โอเ
า
วันนี้ต้องได้
ค
แซ่บแซ่บ
กินนะ
แซ่บ
แซ่บแซ่บอุ้ยอุ้ยเอามาก่อนเอามาก่อน
พอนะ ป๊าด เอา
น่าจะมีไข่มดแดงด้วยเนาะโซเนาะ
อืม <laughs>
จะได้ <laughs> ไข่มดแดงป๊าด
สั่น สวนเรานะครับ ก็จะมีแบบเยอะแยะมากมายเขียดต้นตะลิงปิงมึงเด้อ เพีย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 เบิดบ่อยาก
ส่วนเรา
อืม
ดงนี้ดงนี้
ส่วนเราด้วย
เพราะดงนั้นมันยังรกอยู่
ป้าไปไหนอะ
ดงนู้น
นี่แหละเราแบ่ง
แต่ว่าฝั่งนู้นมันจะเยอะมากเลยนะ
มันไม่ค่อยหลงแต่ก็
เออ ป๊าด สมปากเด้ว่ะ มา เอา อืม อืม
ฉันห่อของฉันมา
เราต้องหากินแบบนี้แล้วมึง ลงมาแล้ว
เอาเก็บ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 
อุ้ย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  อันที่ล่มที่เก็บเมื่อกี้เก็บได้อยู่เด้
เก็บ เก็บเอาเก็บ <laughs>
วันนั้นน่ะ เออเออพวกนั้นแหละ แซ่บเด้อ
รอ
วันนี้กินข้าวกับอะไร นี่กินข้าวกับอะไร
กะเพราปลาหมึกค่ะ
อ๋อ อันนี้กินข้าวกับอะไรคะ
ขนมจีนตีนไก่
โอเค
กะเพราปลาหมึกอร่อยที่สุด
เออเต็มจาน เดี๋ยวเก็บข้างล่าง
มาดามกินข้าวกับอะไรคะ
ยังไม่ไปซื้อข้าวมาเลย
ไปเถอะ
มาดามไปเถอะจ้ะ
<laughs> โอเค
ไปซื้อข้าวเถอะ
เนี่ย
เธอแค่
เพลงเขารุ่นรุ่นเดียวกันน่ะ
เวลา
อะไรวะ เราอย่าไปเครียด ชีวิตเราเหมือนตกนรกทั้งเป็นมาขวดหนึ่งมึงน้ำเปล่า
ใช่ ไม่ได้ นี่หนูก็ขวดหนึ่ง
อ่ะได้ไหมเนี่ย
ได้อยู่ใจต้องการที่อยากจะขอ
อืม
เห็นไหมมันเป็นยุคนี
มันเป็นยุค้นี้ใช่
เออ
เอ้ามันมันมันถึกใจไง ตกใจ ได้ไหมนะ